สวัสดีครับวันนี้ มีลูกค้าจากโคราชนะครับพ่อถมนะครับสั่งหอยใหญ่สี่สิบตัว ไข่หอยสองขีดนะครับ ครับ เดี๋ยวดำเนินการให้ครับผม อันนี้พ่อแม่พันธุ์ครับ โตเต็มวัย ครับ ให้ไข่มาแล้วหลายชุดนะครับผม ตัวใหญ่ครับนี่ใหญ่มากเลยครับเนี่ย ก่อนส่งลูกค้านะครับต้อง ให้หอยหลับสนิทนะครับหรือว่าจำศีลนะครับ <coughs> สองสามคืนหรือสองสามวันผ่านไปนะครับให้ปิด ฝาหอยให้สนิทนะครับไม่ขยับเขยื้อนไม่ไตนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการแพ็ค แล้วก็ส่งนะครับทั้งเคอรี่มั่งทั้งฝากรถโดยสารประจำทางมั่งนะครับ บางทีก็ส่งไกล สามสี่ วันนะครับในการเดินทางของน้องหอยนะครับ อาจจะเสี่ยงที่อาจจะน็อกหรือตายหรือไม่แข็งแรงระหว่างนำส่งนะครับขอบคุณ